ครับ มื้อนี้ผมก็สิมาร้องเพลงสดให้ฟัง เพลงแต่งไว้ครับ แต่งเมื่อกี้นี้ครับ ทำนองเป็นจั่งใดลองฟังเบิ่งครับ <laughs> ขอเจ้าเป็นแฮงใจครับ ผมก็สิลองจับทำนองเบิ่งเอาครับ ลองฟังเบิ่งครับ ละขอยืมน้อใบหน้า มาเป็นแฮงใจนา มาเยียวยาคลายใจหม่น ยืมหน้าผู้ลางคน มาเสริมกำลังใจ ให้ตัวอ้ายดอกสู้ต่อ เจ้าสิรู้บ่น้อ เจ้าสิรู้บ่นะ ว่าเอิกชายข้างใจพี่ คิดอำลำนำคนดี แต่ละมื้อสิป่วงบ้า อยากเห็นหน้าอยู่บ่เซา บ่มีสิทธิ์เคียงข้างเจ้า ขอเพียงสาวอย่าเมินพี่ อ้ายฮักเจ้าแรงอีหลี บุญบ่มีสิสร้างก่อ เพื่อตัวเจ้าเด้ละนางเอย นี่น้อ เอาคำว่าฮักมาเป็นต้นทุนใจ เจ้าสิว่าจั่งใด อ้ายสิบ่เกี่ยง ขอเพียงใจเจ้าบ่มีเขาเดินข้างเคียง อ้ายสิบ่ลำเอียง ยึดหัวใจเจ้าดอกนา เส้นทางความฝันที่อ้ายเคยฝันไว้ อยากได้เจ้าคนไข้เคียงข้างอ้ายยามเมื่อย เวทีชีวิตบ่มีอิหยังช่วยช่วย หากแม่นเจ้าคนสวย นั้นอุ้มชูหัวใจ ความรักนั้นสุดจะหนัก เพียงหักห้ามหัวใจให้ลุ่มหลง โอ้ความรักใช้หัวใจต้องมั่นคง เพียงซื่อตรงต่อรักเราก็เกินพอ เว้าจ้อจ้อ จ้อจ้อขอได้บ่คำนาง ทางชีวิตอ้ายน้อย บ่เต็มร้อยย้านเสียแผน เว้าแน่นแน่น โอ้ยแน่นแน่นขอเพียงแฟนอย่าห่างไกล อ้ายฮักเจ้าอีหลีนาง ผู้เอวบางแฮงใจอ้ายเอย ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ